ตันธนาเดช และครอบครัว500 บาทคุณอภิมุขฟักอ่อนและพนักงานพิงแพนเตอร์500 บาทคุณชาญณรงค์รัศมีพระยศรีจันทาสี300 บาท คุณจะยังกรณฤทธิ์คำจร20 บาทคุณกรอุดรมีชัย100 บาท คุณอนันต์ผลสมบูรณ์เทอร์100 บาทคุณณทีผลประเสริฐบุญ100 บาท คุณดอนพัชระสุขสิริสิน100 บาท คุณธนัทพงศ์100 บาท คุณณัฐพัฒน์ใส100 บาท คุณตุ้มรัตน์แต่งยอมรัตน์100 บาท คุณยุพาปัญญาเจริญชัย100 บาทต้องขออนุโมทนาสาธุ ทุกๆคนทุกๆท่าน ที่ได้มาร่วมบุญกฐินสามัคคีในคราวครั้งนี้ธรรมภาพก็ไม่มีอะไรนอกจากขออำนวยอวยพรขอให้โยมจงสุขสุขทุกๆปีตั้งแต่นี้ต่อไปทุกไขเทิน
เนี่ยทำอะไรอ่ะ
ทิ้งเน็ต
ทิ้งยังอ่ะ จะทิ้งยังอ่ะ ต้องมัดเชือกแล้วเหรอวะ
นะครับครูนะครับทีเด็ดสำหรับคุณสมไม้กระบอกครับ ปู่เทพาดำทุ่ง นะครับ เสียงท่าสิงโตเพิ่งมาครับ
ใคร
ดูต่อไปว่า ครับพร้อมเสียงตบมือนะครับ สำหรับลูกพ่อปู่เทพาทุ่ง ลงมาแล้วนะครับ ขอเสียงตบมืออีกสักครั้งหนึ่งครับ แม่มีล้อหลอกมีล้อหลอก เป็นอีกหนึ่งไม้เด็ดของปู่เทพาดำทุ่ง ชมกันต่อไปครับขอเสียงตบมืออีกครั้งนะครับ ให้กับสิงโตลูกพ่อปู่เทพาดำทุ่งวัดดอนยานาวาครับ ดูต่อไปว่าไม้ต่อไปจะเป็นไม้ทีเด็ดอะไรนะครับ